สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีเรื่องกระทันหันนะคะ ให้ชาวกันย์ได้จัดแจงจัดการนะคะ มีเรื่องที่ไม่ทันระวังไม่ทันตั้งตัวเป็นต้น การทำงานนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับการขยับขยาย การพัฒนาแล้วก็เรียนรู้เรื่องต่างๆเพิ่มเติม การเดินทางใกล้ทางไกลนะคะ เพื่อทำงาน ใครที่มีกิจการนะคะ เกี่ยวกับการขยับขยายกิจการ การมองหาสมัครงานใหม่นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้งานใหม่ด้วยเช่นกัน เกี่ยวกับเรื่องของการที่ต่อยอดนะคะ สินค้าบริการต่างๆ ก็จะทำให้มีลูกค้ามีออเดอร์ที่เพิ่มขึ้น นักเรียนนักศึกษานะคะ ก็จะได้เรียนต่อสอบแข่งขัน มีผลคะแนนเรียนที่ดีขึ้น ท่านที่ทำงานหนักมานานนะคะ ก็มีโอกาสไปถึงเป้าหมาย หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้รับผิดชอบงานที่ถูกใจ การเงินช่วงนี้นะคะ มีแนวโน้มในด้านดีนะคะ เรื่องของการเงินการทำธุรกิจต่างๆ ก็มีโอกาสได้โบนัส เงินก้อน ค่าคอม ค่าคอมมิชชั่น ค่านายหน้าต่างๆ หรือได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ ได้กำลังใจมากขึ้นทีเดียว เรื่องของสุขภาพนะคะ สมบูรณ์ทั้งกายใจนะคะ พร้อมที่จะดูแลครอบครัวนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตต่อ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับ เอ่อ เสน่ห์ดึงดูดนะคะ อาจจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาได้ง่ายนะคะ ใครที่มองหาคู่อยู่ก็เหมาะกับการโปรยเสน่ห์ เสริมสวยเสริมหล่อให้กับตัวเอง ในเรื่องของคนมีคู่นะคะ ก็จะเสริมกันเรื่องของการงานการเงินได้เป็นอย่างดี มีการ เอ่อ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ การต่อเติมตกแต่งบ้านที่พักอาศัยต่างๆ ก็ทำได้ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ